หน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยอักษรจีน ไม่ได้บอกแค่วันเดือนปีเท่านั้น หากสำหรับผู้ที่ใช้งานอยู่ประจำ ปฏิทินจีนยังบอกได้ลึกถึงฤกษ์ยาม และคำพยากรณ์ว่าแต่ละวันควรแก่การทำสิ่งใดหรือต้องผัดผ่อนไปก่อน ไอเทมลับที่อยู่คู่บ้านคนไทยเชื้อสายจีน คือส่วนหนึ่งของภูมิรู้เรื่องจักรวาลวิทยาของคนแดนมังกร ที่ผ่านการบันทึกมานับพันปี ซึ่งถูกนำมาเผยแพร่ในประเทศไทยเมื่อกว่า 80 ปีที่แล้ว โดยสำนักโหราศาสตร์นำเอียง หรือหนานหยางในภาษาจีนกลาง ที่แปลว่าแสงสว่างจากแดนใต้ หนึ่งในทิศมงคลของคนจีน นอกจากนี้หน้าที่ของปฏิทินจีนยังเป็นดั่งเข็มทิศนำทางชีวิตลูกหลานแดนมังกรให้ราบรื่น
อากงเนี่ยสมัยก่อนเขามีความตั้งใจว่าเหมือนแบบที่เขาอยากจะเผยแพร่เกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์จีนใช่ไหมครับเขาเลยนำของหลักการของโหราศาสตร์จีนเนี่ยมาทำเป็นตำราคนจะไม่ค่อยรู้ว่าเรามีทำอันนี้อยู่แต่อันนี้แหละเป็นจุดตั้งต้นของปฏิทินเพราะว่าจุดตั้งต้นของมันเนี่ยก็คือ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่ บอกเนื้อหาของในแต่ละวันเลย เราจะมีการที่เอาวันจีนเนี่ยกับวันไทยเนี่ยมารวมกันมันจะเห็นสัญลักษณ์วันพระไทยไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นข้างขึ้นข้างแรมของไทย ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นวันที่และ เป็นวันอะไรแล้วก็วันนี้เนี่ยมีดวงดาวอะไรบ้างคนที่เขาเข้าใจเนี่ยว่าดวงดาวเนี่ยเหมาะสมกับการทำอะไรเขาจะรู้แล้วอ๋อวันนี้ควรทำแบบนี้อันนี้วันนี้ไม่ควรทำอะไร
ถ้าเกิดว่าเราดูปฏิทินหนำเอียงนะคะ บางครั้งก็อาจจะสงสัยค่ะว่าวิธีการดูวันไหนมงคลไม่มงคลนะคะ วันนี้คุณทัศน์จะมาอธิบายหลักการง่ายๆให้เราฟังค่ะ อย่างวันนี้เป็นวันอะไรคะคุณทัศน์
วันนี้เนี่ยครับเป็นวันธงชัยครับแล้วก็การที่วันที่เป็นวันดีเนี่ยก็คือเราจะสามารถดูได้จากด้านล่างตรงนี้เลยว่าวันธงชัยและอีกอย่างนึงเนี่ยสามารถดูได้จากนักกษัตริย์ที่อยู่ตรงนี้ครับว่าถ้าปีนักกษัตริย์ของเราเนี่ยอยู่ด้านล่างเนี่ยแสดงว่าปีนั้นเนี่ยเราชงกับเจ้าวันก็ไม่ควรทำการอะไรที่สำคัญครับ
ค่ะนี่ก็เป็นหลักการง่ายๆนะคะ ที่สามารถนำมาใช้ในการดูปฏิทินหนำเอียง แล้วก็เปรียบเทียบว่าวันนี้มงคลหรือไม่มงคลสำหรับเราค่ะ
นอกจากเรื่องฤกษ์ยามจะช่วยให้คลายกังวล เวลาตัดสินใจลงทุนทำมาค้าขาย หรือเปิดร้านทำกิจการใหม่ ก็ยังมีอีกหน้าที่สำคัญในสังคมชาวจีนพ้นทะเล เพราะยังเป็นเครื่องมือในการสืบสานวัฒนธรรม เมื่อหน้าที่ปฏิทินคอยเตือนบอกเวลาเทศกาลสำคัญตามจันทรคติ ทั้งยังให้ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆคนในครอบครัวเชื้อสายจีนจึงสามารถวางแผนชีวิตร่วมกันได้ผ่านการดูปฏิทิน ที่สำคัญอากงอาม่ายุคก่อนยังนิยมเก็บวันเดือนปีเกิดลูกหลานด้วยการฉีกหน้าปฏิทินเก็บไว้ เพราะมีข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวพันกับดวงชะตาของลูกหลานไว้ครบถ้วน
สมมุติว่ามีวันสำคัญอะไรเนี่ยเราก็สามารถฉีกมันและเก็บมันไว้ได้ อย่างเช่นมีใครเกิดเด็กเกิดวันนี้เป็นยังไงบ้าง อากงอาม่าเนี่ยก็จะเก็บไว้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็น memorial เลยนะว่าวันเนี้ยวันสำคัญ แล้วก็นำใส่กรอบเอาไว้ พวกข้อมูลเหล่านี้เนี่ยผ่านกาลเวลาไป คือมันจะไม่มีอีกแล้ว สมัยนี้ยังมีคนแบบเอาปฏิทินแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยมาขายเป็นแต่ละแผ่นเลย เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าของมันมากๆ เพราะในแผ่นเหล่านั้นเนี่ยปฏิทินในแต่ละใบเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตอยู่ ว่าเด็กเกิดวันนี้เป็นยังไง แล้วก็ดวงชะตาชีวิตของเขาเนี่ย ปีเดือนวันและเวลาเนี่ยของเวลาเกิดนั้นเนี่ยคือสามารถนำไปขึ้นดวงได้เลย
ทุกวันนี้ปฏิทินกระดาษแบบจีนอาจมีการใช้งานที่ลดลง หากก็ทดแทนด้วยการพัฒนาไปอยู่ในออนไลน์ให้ใช้สะดวกสำหรับคนรุ่นใหม่ หากหลักใหญ่ใจความของปฏิทินโหราศาสตร์จีนก็ไม่ได้เปลี่ยนไป เพราะยังมีสุภาษิตโบราณคอยกำกับว่า ฟ้าลิขิต3พยายาม7ที่หมายถึงคำพยากรณ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะคนที่โชคดีประสบความสำเร็จได้ก็ต้องผ่านจากการลงมือทำเสียก่อน พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน